สวัสดีครับผม SC มลชัยนะครับผมอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทครับวันนี้นะครับฤกษ์ดีนะครับเรามาส่งมอบรถลูกค้านะครับก่อนส่งมอบครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกสรกาโนค่ะ
ครับ ครับคุณพี่เกสรนะครับ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทเนาะแล้วคุณพี่เกสรเนี่ยออกรถรุ่นอะไรครับ
ออกเป็นตัวอีซูซุตัวเกียร์ออโต้อะค่ะ
เกียร์ออโต้นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติเกียร์ออโต้ของเราในตัวที่ไม่ได้ยกสูงเนี่ยนะครับของเราจะมีเป็นเฉพาะรุ่น S นะครับแล้วตัวนี้ออกรถไป ตกแต่งเป็นสไตล์ไหนครับ
คือโจทย์ก็คือว่าเราอยากให้ตกแต่งทั้งภายนอกภายในให้มันเหมือนกับตัว Z มากที่สุดอะค่ะ
ครับผม
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะทางศูนย์ตรงสาขาตลาดไทที่มลชัยเขาก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ให้อะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับก็นะครับเราสั่งได้เหมือนอาหารตามสั่งเลยครับแต่ซื้อรถยนต์นะครับไม่ได้ซื้ออาหารตามสั่งครับแต่สั่งได้เลยก็คือลูกค้าออก4ประตูออโต้ตัว S นะครับแต่เราสามารถตกแต่งให้เป็นใกล้เคียงกับตัว Z มากที่สุดครับเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนภายในกระจกอะไรก็คือเราทำให้ลูกค้าได้ตามสั่งเลยนะครับเราออกรถที่นี่เป็นทำง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะสะดวกรวดเร็วบริการดีเยี่ยมค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวจะให้ทางลูกค้าเนี่ยช่วยเชิญชวนนิดนึงครับว่ามาซื้อรถที่นี่มันออกง่ายยังไงออกดียังไงอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะสำหรับใครที่อยากที่จะออกรถนะคะยังไงก็ขอแนะนำติดต่อพี่มลชัยได้เลยนะคะเพราะว่าพี่แกตอบรับทุกเงื่อนไขแล้วก็บริการดีมากค่ะออกรถก็ออกง่ายมากค่ะพี่
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากเลยครับนี่จากปากผู้ใช้จริงนะครับที่เราไม่ได้ ใช้ stand-in ครับนี่ลูกค้าตัวจริงๆเลยนะครับผมต้องขอบคุณมากๆครับก็นะครับสำหรับลูกค้าถ้าได้รถคันนี้ไปนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเดินทางไปปลอดภัยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเกิดว่ามีตรงไหนให้บริการก็พร้อมบริการตลอดนะครับก็ฝาก
ค่ะ
ลูกเพจนะครับไว้ด้วยนะครับว่าออกรถกับเซลล์มลชัยนะครับสั่งได้เหมือนอาหารตามสั่งนะครับออกได้ง่ายได้ไวนะครับตกแต่งแบบไหนชอบสไตล์อะไรนะครับบอกมลชัยได้เลยครับผมจัดให้ได้ครบจบในที่เดียวนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it.